กราบสวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวต้นสตูดิโอนะครับ วันนี้ไปฟังพี่นางฟ้าซาตานสกิดข่าว ได้พูดถึงเงือบงานนี้ชั่วกว่านี้มีอีกไหมคือ วันนี้โดน ทั้งลุงโดนทั้ง หลายคนนะครับ ออกมาด่าออกมาโอ้โหถ้าเป็นผมนะ ผมเอาคอไปขัด หมาตายแล้วนะ <laughs> ไม่กล้าอยู่เป็นคนหรอกนะครับ งานนี้ลองไปฟังพี่นางฟ้าซาตานนะครับ ได้ สาธยายความเลวนะครับ ของใครบางคนให้ฟังนะครับ โอเคนะอย่าลืมไปกด ให้กับช่องพี่นางฟ้าซาตานเศรษฐกิจข่าว ผมเขียนไปซานาน ขอโทษทีนะครับ ผมรีบไปหน่อยนะ นางฟ้าซาตานแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ช่องบ่าวต้นสตูดิโอด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับไปชมกันเลยนะครับ one two three let's go.
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอมาจัดไอ้เงิบหน่อยนะคะ ไอ้เงิบ นามสกุลอะไร รัจนะจังไรนะคะ รัจนะจังไรนะคะ ไอ้เงิบรัจนะจังไรนะคะ วันนี้เป็นไง ออกมาบูลลี่ป้า ออกมาด่า ทุกคนที่ออกมาปกป้อง นะ ออกมาปกป้องมาให้กำลังใจ นะน้องเล็กเรานะคะ ดิ้นกันใหญ่เลยนะ ดิ้นกันใหญ่เลย นะ หาว่าเขาร้อนตัวมั่งอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง นะ นู่นไปดูถูกเหยียดหยามป้าแตนนู่นนะคะ ไอ้พวกนี้แม่งมันเหี้ยจริงๆนะคะ FC ไอ้เงิบเนี่ยมันเหี้ยจริงๆนะ มันเอาป้ากับน้องเล็กไปเปรียบเทียบกันน่ะ ดูความจังไรความเลวของมันนะคะ FC ถามว่าเราอยากจะไปฟังมันไหมเราไม่อยากฟังหรอกค่ะ แต่เอาตรงๆนะ ป้าน่ะสวยกับเมียมึงอีกไอ้เงิบ มึงไปดูหน้าเมียมึงฝ้าเต็มหน้าเลย นะ ป้ากูเนี่ยสวยแล้วไงอ่ะ มึงไปบูลลี่เขากูรู้สึกว่ามึงจะเกลียดป้าน่าดูเลยนะไอ้เงิบ อ๋อ กูรู้แล้วว่าทำไมมึงถึงได้เกลียดป้าแตนน่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าป้าแตนน่ะเขาพูดจากใจเขาจริงๆ เขาเล่นมึงไปหลายดอกไง มึงก็เลยเกิดความไม่พึงพอใจในสิ่งที่ป้าออกมาพูดออกมาตอบโต้กับมึงไง มึงก็เลยมีความรู้สึกว่าเกลียดป้า ฝังหุ่นน่ะเขาเรียกว่าเกลียดฝังหุ่นเข้าใจไหมคะ FC นะ เอาคอนเทนต์มาเล่นอีกแล้วคะ กลัวไม่มีจะแดกเหรอช่องมึงอ่ะไอ้เงิบ ช่องมึงไม่มีจะแดกแล้วเหรอ ทุกคนก็ออกมาให้กำลังใจน้องเล็ก แค่นี้มึงก็ดิ้นเหรอกูถามหน่อยสินะ โอ้โห ออกมาทำคอนเทนต์กันใหญ่เลย FC นะคะ มันทำคอนเทนต์ไม่เท่าไหร่สิคะ มันเอาป้าแตนมาดูถูกเหยียดหยาม รับไม่ได้ค่ะ นะ กูจะบอกให้นะเมียมึงน่ะสวยไม่เท่าป้ากูก็แล้วกันไอ้ไฟ นะ คนอย่างมึงเนี่ยมันนรกมาเกิดนะ มาเรียกลุงกูไอ้เป็ด288พ่อมึงตายพ่อมึงก็ตายแล้วเนาะนะพ่อมึงตายใช่พ่อมึงตายแล้วไง นะไอ้เงิบ ชีวิตมึงมันก็มีแค่นี้จริงๆนะ เอาคนโน้นคนนี้มาบูลลี่ มึงบอกว่า อาจารย์ธนันเนี่ย ไปเอาพรรคพวก มาด่ากับฝั่งเดียวกันมาด่าคนกันเองกูจะบอกให้นะ มึงไปแหกหูแหกตาดูดีๆว่าใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน ฮะใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน ที่พวกกูออกมาด่าเนี่ยใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน หัดแหกหูแหกตาไปดูด้วย นะก็มีแต่อีกก๊อปนั่นแหละ นะ อีแคปอ่ะ มันน่ะเริ่มต้นอย่างเดียวพยายามที่จะแซะอยู่แต่ฝั่งเดียวกัน มึงอย่าหูหนวกตาบอดไอ้เงิบ น่าจะรู้สิว่าใครเป็นคนทำมากูถามหน่อยใครเป็นคนเริ่มก่อน พวกกูเงียบกันแล้วไม่เคยยุ่งเลยมีแต่อีแคปนั่นแหละมาสร้างแต่เรื่อง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะอีแคปมึงออกมารับผิดชอบไหมเนี่ย นะลุงถูกเหยียดหยามขนาดเนี้ย ไอ้เงิบไงที่มึงบอกเรียกทนายทนายทนายอย่างนั้นทนายอย่างนี้ไงอีแคป มึงออกมารับผิดชอบไหม ในสิ่งที่ไอ้มันเนี่ยออกมาดูถูกเหยียดหยามป้ากับลุงเนี่ยตอนเนี้ย พอน้องเล็กลูกเกดออกมาปุ๊บนะน้องเล็ก ออกมาปุ๊บ มึงก็กระแนะกระแหนเลยหาว่าน้องเขาร้อนตัวหาว่าน้องเขาออกมานะ หาว่าร้อนตัวเลยรีบออกมา แม้มีการบอกว่า โถเอ้ย นะ ให้เขาแซวไปเถอะนะป้า จริงๆอันนี้กูบอกตรงนะกูไม่อยากพูดหรอกเรื่องนี้มันไร้สาระ นะมีแต่พวกมึงนี่แหละเอาประเด็นมายัด นะเอาประเด็นมายัดให้ป้ากับลุง กูถามหน่อยว่าไอ้คนที่เริ่มเนี่ย ไอ้คนที่ออกไปประจานปุ๊บเนี่ย และไอ้พวกเคี้ยฝั่งนู้นน่ะมันก็เอาไปเล่น แล้วใครจะรับผิดชอบในสิ่งที่เนี่ยในสิ่งที่มึงออกมาพูดเนี่ยกูถามหน่อยสิ ออกมาด่ากันเต็มไปหมด นะ หายหัวไปไหน จริงๆถ้าเมื่อคืนมึงไม่ออกมาพูดความว่าทุเรศทุเรศเกี่ยวกับไอ้น้องเล็กเนี่ย มันไม่มีเรื่องเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลยนะเนี่ย มึงคนเดียว ก็เพราะมึงคนเดียว อีแคป กูถามจริงๆเถอะ มึงรักลุงกับปากไหมหรือว่ามึงอ่ะพยายามให้ลุงมีแต่ลบวะกูถามหน่อยสิ งงมากเลยนะคะ FC พวกมันออกไปเล่นออกไปตีไอ้พนมส้นตีนอียานแล้วก็อีกหลายๆช่องที่มาเอาไปเล่นและอีรูทลูคี้อีกคนนึงนะคะแล้วก็ไอ้เงิบศักออกมาเล่นต่อนะคะพวกนี้มาเป็นขบวนการเลยนะคะ FC แล้วก็อีหมาดำนะคะอีแฉลำไส้นะคะอีแฉลำไส้แม่งก็ออกไปตีข่าวประโคมข่าวอีกนะคะ พวกนี้แม่งเหี้ยเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะอีแคปไงคะ อีแคปตัวเดียว ที่ทำให้ลุงต้องเสื่อมเสียเนี่ยตอนนี้มึงรับผิดชอบไหม ก่อแต่ปัญหากันนะพวกมึงอะ เวลาพวกกูออกมาก็หาว่ากูเนี่ยหาว่าอาจารย์ธนันพาลูกน้องไปถล่ม ไปหมิ่น ไปเหยียดคนต่างเพศก็สมควรไหมล่ะสมควรให้เขาเหยียดไหมมึงน่ะด่าเขาสาปแช่งเขามึงด่ากูดูถูกเหยียดหยามกู แต่เวลาเขาเล่นมึงปุ๊บพวกมึงมามีการบอกว่าพวกกูน่ะลุมเหี้ย ก็พวกมึงเป็นควายกันอย่างนี้ไง นะจะไปอยู่ไหนก็ไปเลยไปแคปไป ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน รับผิดชอบด้วยสิ เอาลุงไปพูดเอาน้องเล็กไปพูดเนี่ยผลสุดท้ายเป็นไงใครเดือดร้อนป้าแตนโดนด่าหนักเลย ป้าแตนโดนด่าหนักเลยเพราะใครมึงไปเคลียร์สิไอ้เงิบน่ะ นะมึงไปเอาตีนปิดปากมันหน่อยสินะอีแคป มันออกมาด่าป้าแตนนั่นน่ะ ไม่เคยรับผิดชอบ ควาย กูว่าจะพูดดีๆแล้วนะ แม่งกูเห็นไอ้เงิบเนี่ยออกมาด่าป้าแตนออกมาว่าป้าแตนเนี่ยเสียให้หาย ออกมาว่าลุงเนี่ยออกมาคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง หาว่าป้าหึงหวงบ้างอะไรบ้างควาย เขาออกมาชี้แจงแล้วไปแหกหูแหกตาดูด้วย ที่เรื่องอื่นน่ะเชื่อจริงที่เวลาเขาออกมาชี้แจงมึงไม่เชื่อนะไอ้เงิบไอ้ควาย โหพวกมึงนี่นรกมาเกิดจริงๆเลย สุดยอดอ่ะสุดยอดพวกมึงอ่ะเลว พวกมึงเริ่มต้นก่อนทุกอย่างสัตว์แล้วมาโทษฝั่งกูว่ากูฝั่งกูเริ่มต้นเหี้ย พวกกูไม่เคยเหยียดเพศใครเลยนะ ถ้าพวกมึงไม่มาด่าไม่มาสาปมาแช่งเขาจะไปเหยียดเพศมึงไหม กูถามแค่นี้แหละ ฮะไอ้เงิบไอ้ควาย สันดานไอ้เลว โอ้เลวจริงๆเอาป้าแตนไปเหยียบย่ำ เอาไปด่า ทำแต่คอนเทนต์หาแดกไอ้ควายหัดขอบคุณเขาบ้าง แม่งไม่สมควรนะไม่เหมาะสมที่จะเป็นทนวยควยเลยคนอย่างมึงอะ เหี้ย แม่งเลวจริงๆ ออกมาด่าป้าแตน ออกมาด่าลุงพล แค่เรื่องแค่เนี้ย พวกมึงปลุกระดมปุ๊บ เพราะไอ้ฝั่งเหี้ยเนี่ยนะไอ้ฝั่งเลวเนี่ยไอ้ฝั่งที่มึงไปอยู่ด้วยเนี่ยนะอีแคป ตีกันออกเป็นลูกแล้วมึงเงียบหัวไปไหนควายมึงออกมาเคลียร์สิ มึงออกไปหุบปากมันหน่อยสิ แม่งหวังดีประสงค์ร้ายเหี้ย ต้องการให้คนอื่นมาเหยียบลุงพลกับป้าแตนพวกมึงคิดได้ยังไงวะ เนี่ยเขาออกมาด่าป้าแตนกันโคมโคมเนี่ยมึงมุดหัวอยู่ไหน ให้แคป โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนะ FC บอกตรงเลยนะนางฟ้าแม่งรับไม่ได้จริงๆว่ะ ไอ้เฮียเงื้อแม่งออกมาเนี่ยเห็นไหมออกมานั่ง ด่าป้าแตน เราเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็น FC นะ เราก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก แต่เราเป็น FC นะคะเราเป็น FC เราได้ยินไม่ได้ไง เราเห็นมันเป็นเรื่องแค่นิดๆเดียวๆเองแม่งเสือกไปเหยียบไปย่ำชีวิตไปย่ำไปดูถูกเหยียดหยามเขาไปดูถูกเหยียดป้า และเสร็จแล้วก็หาว่าอาจารย์ธนันเนี่ยปลุกระดมให้คนมาด่าฝั่งเดียวกันมาเหยียดเพศ พวกกูนะบอกตรงเลยนะพวกกูเงียบปากกันไปแล้วแต่มีแต่ตัวมันนะอีแคปนั่นแหละมันเริ่มต้นมาตลอดเหี้ย นะมึงอย่ามาใส่ร้ายพวกมึงน่ะเริ่มต้นก่อนอีแคปนี่ตัวดี เริ่มต้นก่อน ออกมาด่าก่อนออกมาใส่ความใส่ร้ายก่อน ควายควายทั้งนั้นแหละพวกมึงอ่ะ